ดาราหนุ่มดังพูดตรงๆถึงมารี เบรินเนอร์ลั่นไม่ซ้ำเติมแต่ต้องเตือน ขอพูดตรงๆในฐานะเพื่อน จากประเด็นที่ดาราสาวมารี เบรินเนอร์รับสารภาพดื่มมาจริง โดนข้อหาขัดขืนคำสั่งเจ้าพนักงาน ปรับเป็นพินัยชั้นพนักงานสอบสวน หนึ่งพัน บาท ส่วนข้อหาขับรถในขณะเมาสุรา จำเลยรับสารภาพโดยศาลแขวงพระนครเหนือพิพากษาจำคุก สอง เดือน ปรับอีก สี่พัน บาท รอลงอาญา สอง ปี คุมประพฤติ หนึ่ง ปี รายงานตัว สาม ครั้ง บริการสังคม สิบสอง ชั่วโมง และพักใบขับขี่อีก หก เดือน ล่าสุดตั้ม วราวุธ โพธิ์ยิ้มนะคะ เปิดใจในฐานะเพื่อนยอมรับว่าเห็นข่าวแล้วตกใจ ในเรื่องของตกใจก็ตกใจ ในความเป็นห่วงก็เป็นห่วง ตนไม่ได้สอบถามเพื่อนว่าเมาประมาณไหน เหตุจริงๆคือยังไง แต่ดูตามคลิปที่ทุกคนเห็นกัน ในมุมของเพื่อนเป็นห่วง แต่ในมุมของความถูกต้องก็ต้องอีกเรื่องหนึ่งถ้ามีโอกาสได้คุยกันเป็นเพื่อนกันจริงๆก็ต้องเตือนกัน และยังกล่าวอีกว่าสภาพจิตใจของเขาตอนนี้น่าจะหนัก ต้องเป็นไปตามขบวนการของกฎหมายที่ถูกต้อง เราเป็นศิลปินดาราเป็นตัวอย่างของสังคม ถ้าเกิดว่ามันจะต้องถูกดำเนินคดี เราก็ต้องยอมรับในสิ่งที่เราเองทำไป คิดว่าครั้งนี้คงจะเป็นบทเรียนครั้งสำคัญสำหรับเขา ตนไม่ได้ซ้ำเติมแต่เตือนค่ะเป็นอีกหนึ่งความคิดของดาราหนุ่มตั้ม วราวุธนะคะ ที่ส่งถึงเพื่อนอย่างมารี เบรินเนอร์นะคะ และยังบอกว่าเชื่อว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้จะเป็นบทเรียนครั้งสำคัญของมารี เบรินเนอร์อีกด้วยค่ะ ค่ะก็ถือว่าเป็นบทเรียนราคาแพงจริงๆค่ะ นอกจากจะเสียภาพลักษณ์แล้ว อาจจะกระทบถึงหน้าที่การงานอีกหลายอย่างก็เป็นได้ อย่างไรก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ